ทุกรูปค่ะ และคณะกรรมการทุกท่าน มือนี้คณะสรภัญญะวัดอัมพวันบ้านผึ้ง จะมาทองกลอนจะมีกลอนที่หนึ่งจุดเทียนชัยกลอนที่สองบูชาดอกไม้ กลอนที่สามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ก็จะมีไป ขอสู้รับชุ่มรับฟังได้แล้วค่ะ นะโม ตัสสะ ภะคะ วะ โต อะ ระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะ วะ โต อะ ระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะ วะ โต อะ ระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ แสง เทียนส่อง สองพันปี ที่ ทอดจุด ไร จะดับสิ้นสุดลงแล้วนะ หากสู่เจ้า ยังโง่เขลาเบาปัญญา อีกไม่ช้า เพียงคงได้ หาคำพี แสงเทียนส่อง สองพันปี ที่ทอดจุด ไม่ได้ดับสิ้นสุดลงดอกนา หากสู่เจ้า ยังรักษาศีลภาวนา ทั่ว โลกา เทียนคงอยู่คู่คำพี แสง เทียนส่อง สองพันปี คำพีเปิด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรม คำสั่งสอน พุทธ องค์ ตรัสสรรพสิ่งนี้แน่นอน จงมานิวรณ์ ภาวนา ว่า พุทโธ ข้าน้อยขอบูชา พวงมาลา บูชาคุณ ธูปเทียนโยกขึ้นไว้ เพื่อจุดไฟ ขอขมา มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา บูชา คุณพระพุทธผู้ได้รา สาธุมา บูชาคุณพระธรรม ผู้น้อมนำคำสอนมา บูชาคุณพระสงฆ์ผู้ดำรงศาสนา มาลา ดอกไม้หอม ขอน้อมน้อมสาพัญญู แก่ผู้ น้อมถวาย ไฟในท้ององค์พระธรรม องค์นั้นคือพระสงฆ์ จงนำไว้ ขึ้นบูชา เทวดา และอินทร์ พระนมไหว้ สุติกร ดอกซอนฉันถือมา พวงมาลาและดอกบัว วิเศษกรานา อินทรา ดาวเรือง ตั้งเรียงไว้เป็นแถวบูชาแก้วสามประการ บริวารเครื่องประดับ นี่มรดา ของข้าเดิม พี่น้องเอ๋ย โลกจะเลื่อนไปหนาคนทำหน้าได้หันอวย โอ้ยเคยปลูกเสือกองมาเหลือหน่อยสั่งบ่มี ยุคเทคโนมาจนจีทวีตื่มมาสมดุล ญี่ปุ่นทำค่อยเล็กเจ็บมันเป็นคนขา เฮาชาวนาเลยหันหน่วยไปหลงห้วยพวกญี่ปุ่น พุ่นกอบเดียวกะบ่ได้มันกินยาบ่ขึ้น ระวังเด้อ ระวังอ้ายกระโดดเต้นสนควรลงหนองสา ย่านแต่เสียสามพันวัดหาโค้ยตนน้ำ ค่อยงามค่อยกินยาสั่งว่าไล่ถิ่นคอย แค่ขาดไถ เคยต่างเคยต่อยต่อยปัดฟันถิ่นใส่ไผ่พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย ประพงทรงพระ พระทรงราชแห่งสยาม ภูมิพลทรงเจริญ ทั่วเทศ กราจำใจ พระองค์ทรงพระธรรม หลักการที่ แบบเรียงง่าย พอเพียงเรียงใจง่าย ให้ชาวไทยได้เดินตาม หลักปรัชญา เศรษฐกิจ เป็นแนวคิดอันงดงาม หากใคร ได้ทำตาม คำสอนก็ จะ สุขสันต์ สามหัว สองเงื่อนไข จำง่ายง่ายให้ พวกเรา ชีวิตสุขนิรันดร์ ขอทุกท่านจงประจา ครึ่งหนึ่งพอประมาณ ทำการได้จงตนา ไม่น้อยไม่มากนัก ควรรู้จักประมาณตน ห่วงสองมีเหตุผล ที่รอบคอบให้ เย็นยน สมเหตุและสมผล ตนสาได้ ไม่สำแดง ห่วงสามคุ้มคุ้มก ให้รู้ทันการเปลี่ยนแปลง ผิดพลาดไม่เสแสร้ง จิตเข้มแข็งพึ่งตนเอง เงื่อนไข แห่งความรู้ สู่ปัญญา สลาดเก่ง ทำตัว บอกว่าเป็น คนนี้เก่งไม่ ขัดเกลา คุณธรรมประจำใจ เป็นเงื่อนไข ช่วยขัดเกลา จิตใจของคนเรา ไม่ขาด เอาเมาวิชา ขอเชิญท่านทั้งหลาย ทั้งหญิงชายได้ หันมา นำเอา หลักปรัชญา ไปพัฒนา ชีวิตทั้งปวง ชีวิตจะจำเริญ เดินตามรอยของพ่อหลวง สุขกายและหายห่วง ไทยทั้งปวงเป็นสุขเอ่ย สุขกายและหายห่วง ไทยทั้งปวงเป็นสุขเอ่ย สรภัญญะวัดอัมพวันบ้านผึ้งขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
สวดตัวพี่น้อง จะมันมวนหลายเนาะ ฟังทีมใดก็ บ่แพ้กันพี่น้องสูสีเลยแหละเนาะกรรมการตอนนี้ก็ คิดยากอยู่ คะแนนก็บ่ห่างกันหลาย ห่างคนละครึ่งคะแนนนั่นแหละเบื้องต้น เนาะ ขอเป็นกำลังใจทุกทีมนะคะ